بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ทำละนะก็ต้อง ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็กลับมา พบกันในช่วงเช้าในการอธิบาย ตัฟซีรอัลกุรอานซึ่ง การ ให้ชีวิตเราสัมพันธ์อยู่กับอัลกุรอานนั้นเป็น สิ่งที่จำเป็น กับชีวิตของมุสลิมเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากอัลกุรอานเนี่ยเป็นก็เรียกกะลามุลลอฮ์ เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่มีคำพูด ใดๆที่สัตย์จริงเท่ากับคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ อัลกุรอานได้พูดไว้ ได้บอกไว้จะเกิดขึ้นเป็นจริง เสมอจะไม่มีทางที่ จะออกนอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ซึ่งมันเป็นประกาศสิทธิ์ ที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เช่นมีตัวอย่างในยุคของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ ชี้เห็นว่าอัลกุรอานนั้นเป็นประกาศสิทธิ์ ก็คือเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้แล้ว ซึ่งในยุคของท่านนบีนะมี ลุงของท่านนบีคนหนึ่งที่ไม่ได้รับไม่ได้รับอิสลาม ซึ่งชื่อว่าอบูละฮับ ซึ่งในซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์ตับบัต ยะดาอบีละฮะบิวะตับซูเราะห์ที่ขึ้นต้นด้วยตับบัตยะดาอบีละฮะบิวะตับ มือทั้งสองของอบูละฮับ ได้พินาศแล้ว หมายถึงว่าอัลเลาะห์ได้ลงซูเราะห์นี้มาบอกว่าอบูละฮับเนี่ยเป็นชาวนรก แต่ตอนที่ซูเราะห์นี้ลงมาเนี่ยอบูละฮับยังมีชีวิตอยู่ยังไม่เสียชีวิต ถ้าอบูละฮับเนี่ยต้องการที่จะหักล้าง ว่าอัลกุรอานที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเท็จเป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยอบูละฮับก็สามารถที่จะ รับอิสลามได้เพราะ ในขณะที่ซูเราะห์นี้ลงมาเนี่ย ตัวของอบูละฮับเนี่ยก็ยัง มีชีวิตอยู่ ซึ่งในซูเราะห์นี้ก็ได้บอกว่าอบูละฮับเนี่ยเป็นชาวนรก จะไม่รับอิสลาม แต่เนื่องจากอัลกุรอานเนี่ยก็ได้เป็นประกาศสิทธิ์ เป็นประกาศสิทธิ์เป็นสิ่งที่ เมื่อถูกกล่าวเมื่ออัลเลาะห์บอกมาแล้วคือ ถึงแม้กาลเวลาจะยาวนานแค่ไหนจะเป็นอย่างไร สิ่งที่มีในอัลกุรอานเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นและจะต้องเป็นไปอย่างนั้นอย่างแน่นอนอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องหาความเข้าใจใน ในอัลกุรอานเพื่อที่เราจะได้ นำกุรอานนั้นมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งใน อายะที่ผ่านมาอัลเลาะห์ก็ได้ เล่าเรื่องราวของ สิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ที่เกิดขึ้นระหว่างฟิรเอาน์และก็ตัวของท่านนบีมูซาและอัลลอฮ์ก็ได้บอกถึงจุดจบของบุคคลที่ ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมรับ ในสิ่งที่รอซูลของ พระองค์นั้นได้นำมาบอก ไม่ยอมรับในสิ่งที่รอซูลนั้นเชิญชวนก็คืออัตตอฮีดการให้เอกภาพ การอีหม่านการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเนียมัตด้วยความโปรดปรานประการหนึ่งสำหรับมุสลิมเราเนี่ย ก็คือการที่อัลลอฮ์ได้ชี้นำจิตใจของเราเนี่ยได้ ได้ให้อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้ชี้นำจิตใจของเราเนี่ยได้ให้ ปฏิบัติ สิ่งที่รอซูลนำมาปฏิบัติ สิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอันนี้ถือว่าเป็นเนียมัตด้วยความโปรดปราน ของพระองค์ที่ได้ให้กับเรา ซึ่งจุดจบของฟิรเอาน์ก็คือได้เสียชีวิตในสภาพของ ผู้ที่ปฏิเสธต่อพระเจ้าเราก็ต้องขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ อามานการงานสุดท้ายหรือว่าบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ยก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ย ให้เรามีบั้นปลายที่เขาเรียกว่าฮุสนุลคอติมะห์ มีจุดจบที่ดีหมายถึงว่าก่อนที่เรา จะเสียชีวิตไปเนี่ยเรา มีบาป มีความผิดอันใดที่เราได้กระทำกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราก็ได้ ทำการสำนึกผิดทำการเตาบะห์ทำการเลิก และหันมาประกอบการงานที่ดี เมื่อเราอยู่ในสภาพเช่นนี้ เราได้เสียชีวิตลงในสภาพเช่นนี้ถือว่า เราเนี่ยมีฮุสนุลคอติมะห์ มีจุดจบมีบั้นปลายที่ดีและก็เป็นอาลามัตหรือเป็นเครื่องหมายที่ดีว่าการที่เราเสียชีวิตขณะที่เรา ได้เตาบะห์ได้เลิกจากความชั่วความผิดต่างๆที่เราได้กระทำ และเราได้จบชีวิตด้วยกับขณะที่เราได้ อามานอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ มีการงานที่ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจบหรือเป็นบั้นปลายที่ดีในการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งต่อมา ในอายะต่อมาเราก็พยายามที่จะ ตั้งเป็นคำถามให้เราคิด ให้เราสำนึกถึงความอ่อนแอของเรา มนุษย์ตัวเล็กๆที่อัลเลาะห์ได้มีได้สร้างมัคลุกสิ่งสิ่งสร้างของพระองค์เนี่ยที่ แข็งแรงที่ยิ่งที่ใหญ่กว่ามนุษย์ ให้ให้มนุษย์เราเนี่ยได้พยายามคิดใคร่ครวญ โดยอายะต่อมาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อะอันตุมอะชัดดุคัลกัลอะมิสสมาอุบะนาฮะ อัลเลาะห์ก็มีคำถามว่าพวกเจ้าเนี่ยลำบากยิ่งในการสร้างกระนั้นหรือ หรือว่าชั้นฟ้าที่พระองค์ทรงสร้างมันอัลเลาะห์มีคำถามว่าระหว่างตัวของเราเนี่ยกับชั้นฟ้าที่ มีความกว้างมีความใหญ่แล้วก็มีหลายชั้นเนี่ย ระหว่างการสร้างมนุษย์กับสร้างชั้นฟ้าเนี่ย อัลเลาะห์ สร้างอันไหนลำบากกว่ากันก็คือให้เราคิด พระองค์ก็ได้บอกถึงการสร้างชั้นฟ้ารอฟะอาซัมกะฮาฟะซาวาฮา พระองค์ทรงยกชั้นฟ้านี้ให้สูง แล้วทรงทำให้มันสมบูรณ์ อัลลอฮ์นี่ให้ชั้นฟ้านี่อยู่สูงสูงจากจากมนุษย์เรามาก ขนาดเครื่องบินที่บินสูงเนี่ย ก็ยังไม่ สามารถจะถึงชั้นฟ้า ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างไว้ มนุษย์ก็พยายามที่จะส่ง ผลิต ยานอวกาศเพื่อที่จะขึ้นสู่ฟากฟ้าอันนี้ก็ทำได้แค่ระดับหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่สามารถจะทะลุไปสู่ ชั้นฟ้าทั้งเจ็ดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างไว้นี่คือ อัลลอฮ์ให้คิดว่าพระองค์เนี่ยให้ชั้นฟ้านี้สูงมากจนกระทั่งว่า มนุษย์เนี่ยไม่มีความสามารถที่จะ ขึ้นไปตรงนั้นได้ และพระองค์ทรงทำให้มันสมบูรณ์ท้องฟ้า สูงมาแล้วก็ไม่มีเสาค้ำยันอันนี้คือเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราคิดว่าท้องฟ้าเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ท้องฟ้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยกับความใหญ่ ความ สูงและก็ไม่มีเสาที่มาค้ำยันตรงนี้อัลลอฮ์ให้คิดว่าที่ท้องฟ้าอยู่ เหนือพวกเราเนี่ยนั่นคือด้วยกับ ความสามารถหรือความ มีพลานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาพระองค์ก็ได้คิดต่อมาว่าวะอัคตอชะไลลาฮาวะอัครจะดุฮาฮา แล้วเราทำให้กลางคืนของมันมืดทึบและทรงทำให้ ความสว่างของมันออกมา แล้วก็เราคิดอีกว่าพระองค์เนี่ยทำให้มีกลางคืน กลางคืนเนี่ยแยกสิ่งที่แยกระหว่างกลางคืนกับกลางวันก็คือ กลางคืนเนี่ยเราจะให้แสง สว่างเนี่ยหมดไป ให้ความมืดเข้ามาปกคลุม และเมื่อเป็นกลางวันเราก็ให้ความมืดเนี่ยออกไปแล้วก็มีแสงสว่างเข้ามา หมายถึงว่ากระบวนการเหล่านี้ อัลเลาะห์ได้สร้างชั้นฟ้าขึ้นมาเนี่ย แล้วก็กระบวนการเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ที่มีทั้งกลางวันมีทั้งกลางคืนมีทั้งชั้นฟ้ามีทั้ง ดวงอาทิตย์อัลเลาะห์ก็พยายามที่จะเรียกร้องให้มนุษย์พิเคราะห์ พิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นมัคโลกที่เป็นสิ่งถูกสร้างของพระองค์เนี่ย อัลเลาะห์ก็ให้เราคิดตรงนี้ ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยกับความบังเอิญหรือไม่ หรือ แล้วก็ความที่มันเป็นมัคโลกที่ยิ่งใหญ่ที่ ยิ่งใหญ่ที่อะไรที่การสร้างเนี่ย เป็นการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถจะสร้างได้แต่เราก็สร้างขึ้นมา ให้มนุษย์นั้นคิด ต่อมาเราก็ได้กล่าวว่าวัลอัรฎบะดะซาลิกะดะฮาฮะ อัลลอฮ์ได้สร้างชั้นฟ้าขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทรงทำให้พื้นแผ่นดินเป็นที่ราบ ให้มีชั้นฟ้าให้มีพื้นดินซึ่งเมื่อเรา มาพิเคราะห์ เชื่อมโยงในซูเราะห์อันนาซิอาตและซูเราะห์อันนะบะ แล้วก็กล่าวลักษณะ ทำนองเรื่องราวที่คล้ายๆกันซึ่งในซูเราะห์อันนะบะเนี่ย เราก็พยายามที่จะเชิญชวนบุคคลที่ไม่เชื่อในเรื่องของการฟื้นคืนชีพ ให้พิเคราะห์พิจารณามัคโลกในสิ่งที่เราสร้างไม่ว่าจะเป็นชั้นฟ้าผืนดิน ปศุสัตว์เรือกสวนไร่นาที่มนุษย์ครอบครองนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ ซึ่งตรงนี้ก็ ในซูเราะห์อันนาซิอาตก็ยังคง เน้นย้ำพูดถึงในเรื่องของวันกิยามะห์ในว่าการฟื้นคืนชีพสภาพ ของวันกิยามะห์และก็ได้เล่าเรื่องราวบุคคลที่มีลักษณะปฏิเสธพระเจ้า หมายถึงว่าคนมุชริกคน คนในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยก็ปฏิเสธอัลเลาะห์ก็นำเรื่องราวของบันิอิสราเอล ซึ่ง ถ้าเทียบอำนาจความสามารถความยิ่งใหญ่เนี่ย คนมุชริกมักกะฮ์ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย ไม่สามารถจะเทียบกับอำนาจของ ฟิรเอาน์ที่มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่แต่อัลเลาะห์ก็ได้ ให้รับรู้เรื่องราวว่า คนที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอดีตเนี่ยอัลเลาะห์ก็ได้ทำลาย เป็นตำนานและก็เป็นเรื่องราวเป็นข้อคิดให้เราคิด เหมือนกัน คนมุชริกมักกะก็ให้คิด แล้วก็พยายามเล่าเรื่องราวและก็จุดจบของคนที่ปฏิเสธ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเขาจะมีความยากลำบากทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า แล้วก็ให้คิดในเรื่องตรงนี้ว่าพระองค์ทรงสร้างผืนแผ่นดินมาเนี่ยให้ให้ราบเรียบ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราพูดถึงประโยชน์ของดิน ดินเนี่ยมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะด้วยกับการปลูกผัก ตำเลือกสวนไร่นาสิ่งที่ เกิดประโยชน์จาก ดินที่มนุษย์ครอบครองเนี่ยเรื่องของอาหารการเลี้ยงสัตว์ โดยแม้กระทั่งผืนดินปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ใน ในตัวเมืองต่างๆที่มีความเจริญเนี่ย ดินเนี่ยขายเป็นตารางเมตรไม่กี่วาก็ราคาเป็นหลักล้านก็เราได้กล่าวถึงผืนดินและก็ถึงประโยชน์ ที่มนุษย์จะได้รับจากผืนดินมากมายและก็ปัจจุบันเนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่าผืนดินเนี่ยที่อัลเลาะห์บอกเนี่ย มีมูลค่าและก็มีคุณค่าและก็มีประโยชน์กับมนุษย์มากมายไม่ว่าในเรื่องของการเพาะปลูกในเรื่องของการที่อยู่อาศัย ในเรื่องของการสร้างถนนหนทางที่จะให้มนุษย์เดินทางด้วยสะดวกสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ให้คิดเราเอามากล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน และก็ ต่อมาเราก็ได้กล่าวว่าอัครญะมินฮามาอะฮาวะมารอาฮา พระองค์ก็ทรงออกมาจากพระองค์ก็ให้ออกมาจากผืนดินเนี่ย ให้น้ำนั้นออกมา ฉะนั้นเราก็ได้พูดถึงประโยชน์ของผืนดินไม่ใช่แค่การเพาะปลูกแต่ว่า ใต้ดินลงไปเนี่ยก็จะมีประโยชน์ของมนุษย์ก็คือเป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สามารถขุดสามารถเจาะขึ้นมาเพื่อทำประโยชน์ในการดำเนินชีวิตให้กับตัวของมนุษย์เอง วันจิบาละอัรซาฮา ส่วนเทือกเขานั้นทรงทำให้มั่นคงอัลเลาะห์ก็ได้สร้างเทือกเขาที่ทั้งสูงทั้งใหญ่ และก็ยาวเป็นทิว อัลเลาะห์สร้างมาเนี่ยไม่ให้มีความเดือดร้อนกับมนุษย์เราสังเกตว่า พื้นที่ที่อยู่ใน ภูเขาเนี่ย อัลเลาะห์ก็จะให้มีความมั่นคงคือจะไม่ ไม่ถล่มลงมาด้วยกับ ฝนตก ด้วยกับอะไรต่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยที่ ดินถล่ม ที่ ภูเขาพังเนี่ยคือเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ก็คือมนุษย์ได้ไปตัดไม้ ทำลายป่าแล้วก็ระเบิดภูเขาจนทำให้ ธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างมาก็ผิดปกติแล้วก็เมื่อผิดปกติมนุษย์ทำลายระบบตรงนี้ผลลัพธ์ก็คือเกิดขึ้นกับมนุษย์เอง ซึ่งอัลลอฮ์ได้ยืนยันและพระองค์สร้างภูเขาเนี่ยแข็งแรงคงทน ไม่สั่นคลอนแต่ว่าภูเขาที่มันระเบิดที่มันถล่ม มันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ที่ไป ทำลายธรรมชาติเดิมๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สร้างมา มาจาอันละกุมวะลิอันอามิกุม ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยยังชีพสำหรับพวกเจ้าและสำหรับปศุสัตว์ของพวกเจ้า อัลลอฮ์ได้กล่าวเรื่องของชั้นฟ้าเรื่องของผืนดินเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของเรือกสวนไร่นาเนี่ย ทั้งหมดที่อัลลอฮ์บอกที่กล่าวมาเนี่ย เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเป็นปัจจัยยังชีพที่จะทำให้มนุษย์เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์พยายามให้มนุษย์ได้ใคร่ครวญในเนียมัต ในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ได้ให้กับพวกเขาอย่างมากมาย วะอินตะวะอินตุฮซูเนียมะตัลลอฮ์วะอินตะอุดูเนียมะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮา หากพวกเจ้าเนี่ยจะ นับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ที่ได้รับเนี่ยคือไม่สามารถจะขนานับได้ ต่อมาเราก็ได้กล่าวเมื่อเช่นนั้นในช่วงท้ายของอายะห์ต่อมาเราก็ได้กล่าวว่า ฟะอิซาจาอะติตตอมะตุลกุบรอ ดังนั้นเมื่อความหายนะอันใหญ่หลวงได้เกิดขึ้น ความหายนะอันใหญ่หลวงตรงนี้ก็คือเราได้บอกถึงสภาพของวันกิยามะห์นั่นเอง เมื่อเราทุกคนต้องไปเจอกับวันกิยามะห์ นั้นมันจะเป็นอย่างเยามะยะตะซักกะรุลอินซานุมาซะอา เป็นวันที่มนุษย์ จะนึกถึงสิ่งที่เขาได้ขวนขวายไว้ ก็คือเมื่อวันกิยามะห์เนี่ยมนุษย์ก็จะ จำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากระทำได้ อยู่ในโลกดุนยาเนี่ยมนุษย์อาจจะไม่คิดว่าความชั่วที่ทำในเวลานั้นในปีนั้นในช่วงนั้น มนุษย์จะไม่เอามาคิด มนุษย์จะไม่นึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำที่เป็นการงานที่ดีการงานที่ชั่ว แต่ไปในวันกิยามะห์เนี่ยมนุษย์เนี่ยจะนึกถึงทุกการงานที่เขาได้กระทำไม่ว่าจะเป็นการงานดีการงานชั่ว แล้วก็มาลาอิกะห์เนี่ยก็จะนำ บันทึกที่พวกเขาได้บันทึกไว้ให้เราได้อ่านโดยละเอียด ถึงการงานที่เป็นการงานที่ชั่วถึงการงานที่เป็นการงานที่ดี หมายถึงว่าไม่มีการตกหล่น แม้แต่นิดเดียวซึ่ง วันนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปกปิด ในโลกดุนยาที่เราไม่ให้มีใครรู้จะถูกเปิดเผยในวันกิยามะห์ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เรา จำเป็นที่จะต้องใคร่ครวญเวลาเราจะทำ อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้องคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกบันทึกโดยมาลาอิกะห์และก็ เราจะต้องถูกเปิดเผยต่อ สาธารณชนต่อมนุษย์ทั้งโลก ต่อมนุษย์ทุกคนในวันกิยามะห์ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า คนหลายคนที่เป็นคนดีอยู่ได้ ก็เนื่องจากว่าความไม่ดีของเขานี่ ไม่ถูกเปิดเผย เราอาจจะมองคนหลายคนที่ภาพที่เราเห็นที่เป็นคนดี ก็เนื่องจากว่าความไม่ดีเนี่ยอัลลอฮ์ได้ปกปิดไว้ ความไม่ดีที่อัลลอฮ์ปกปิดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรือก็เรียกเป็นเนียมัตอย่างหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้กับมนุษย์เช่นเดียวกัน เลยในหลักการอิสลามเนี่ยถือว่า คนกลุ่มหนึ่งที่อัลลอฮ์จะไม่อภัยโทษให้กับเขาก็คือ คนที่ไปทำความชั่วในตอนกลางคืนแล้วอัลลอฮ์ปกปิดหมายถึงว่าอัลลอฮ์เขาไม่ ไม่ให้ใครรู้นอกจากตัวเขากับอัลลอฮ์เนี่ย แต่พอมาตอนกลางวันเนี่ยเขาก็นำความชั่วที่เขาทำเนี่ยมาเล่าให้กับคนอื่น ได้รับฟัง ฉะนั้นคนที่ทำชั่วแล้วก็เอาความชั่วของตัวเองเนี่ย มา ประกาศหรือมาเล่าให้กับคนอื่นฟังเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ ตั้งใจแต่ทำความชั่วและมีความภาคภูมิใจกับความชั่วที่ตัวเองทำ อัลเลาะห์ก็จะไม่ อภัยโทษให้กับคนที่ลักษณะเหล่านั้นฉะนั้นความชั่วที่เราทำเนี่ยเราจะต้องปกปิด ไม่ให้ใครรู้ไม่เล่าให้ใครฟังและก็ต้องอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพระองค์ก็จะอภัยโทษให้กับความชั่วความผิดที่เราได้ทำพระองค์ก็จะลบล้างความชั่วเหล่านั้นด้วยกับ ความดีที่เราได้กระทำเช่นเดียวกัน เมื่อมนุษย์ ได้รำลึกถึงสิ่งที่เขาขวนขวายสิ่งที่เขาทำไว้ในโลกนี้ อัลเลาะห์ก็ได้กล่าวว่าอายะตมาวะบุริสตินญะฮีมุลิมัยยะรอและนรกหรือเปลวไฟจะถูกเปิดเผยแก่ผู้ที่มองมัน ฉะนั้นคนที่อัลเลาะห์จะให้เขาเข้านรกเนี่ยก็จะ ถูก เปิดเผยถูกให้เห็นนรก ซึ่งเป็นวันที่มนุษย์มีความเสียใจ กับ เวลาที่ผ่านมาของเขาจนกระทั่งว่า คนที่เห็นนรกเนี่ยก็ขอจากพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้าของฉันขอให้ฉันได้กลับมา ทำการงานต่างๆที่ฉันไม่ได้ทำ แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่มนุษย์เราจะได้รับ เวลาเหล่านั้นมันหมดไปแล้วเพราะเราได้ให้โอกาสมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ส่งรอซูลมาส่งคนมาบอก ให้มีชีวิตอยู่ระยะเวลาหนึ่งโดยระยะเวลาเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะ ประกอบขวนขวายการกระทำการงานที่ดีก็จึงเป็น ความขาดทุนของตัวของเขานั่นเอง ฟะอัมมามันก็ ส่วนผู้ที่ละเมิดและฝ่าฝืน นี่คืออัลลอฮ์บอกว่านรกเนี่ยคนที่จะได้เห็นนรกเนี่ยก็คือคนที่ละเมิดคนที่ฝ่าฝืนคนที่ล้ำขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบเขตของอัลลอฮ์เนี่ยเราก็ได้ตีกรอบไว้นี่คือสิ่งที่ฮารอมฮารอมก็คือห้ามเข้าใกล้ห้ามทำห้าม ห้าม ส่วนฮาลาลก็คือสิ่งที่อนุมัติที่เราสามารถจะกระทำได้ฉะนั้นคนที่เลยขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะถูก ให้เห็นนรกและก็เป็นการบอกว่านั่นคือ ที่ที่เขาจะได้ไปพำนักอยู่นั่นเอง คนเหล่านี้ทำไมถึงถึงอะไรถึงกระทำสิ่งที่เป็นความชั่วละเมิดฝ่าฝืน วะอาซารันฮายาตัดดุนยา และเขาได้เลือกเอาการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็หมายถึงว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย เขาได้ให้น้ำหนักเขาได้ทุ่มเทเขาได้ใช้ชีวิตทั้งหมดเนี่ย มอบให้กับ อามานการงานที่จะให้เขาได้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้เท่านั้น ทุ่มเทในเรื่องของการแสวงหาปัจจัยชีพเพื่อให้ได้กินให้ได้ดื่มให้ได้ใช้สอยสิ่งอำนวยความสะดวก โดยที่ไม่ได้ทุ่มเท ในการเหน็ดเหนื่อยในการประกอบการงานในการละหมาดในการถือศีลอด ในการหาแสวงหาวิชาความรู้ในการนำหลักการอิสลาม มาใช้จริงในชีวิตหมายถึงว่าคนเหล่านี้วะอาซารันฮายาตัดดุนยา หมายถึงว่าการมีชีวิตในโลกนี้เนี่ยมีอิทธิพล เหนือเขาเขาก็ทุ่มเทเขาก็ขายชีวิตของเขา ให้กับโลกนี้จนกระทั่งว่า เสียเวลาต่างๆของเขาเนี่ยไม่มีเวลาที่จะ ไปประกอบการงานที่เกี่ยวข้องกับ อามานโลกหน้าที่เกี่ยวข้องกับการมีชีวิตหลังจากที่เขาจากโลกนี้ไป โดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าคนที่ฉลาด นะในทัศนะอิสลามเนี่ยท่านนบีได้กล่าวว่า อันกัยยิสมันดานานัฟซะฮู วะอามิลาลิมาบะดันมูต ท่านนบีบอกว่าคนที่ฉลาดก็คือคนที่ หนึ่งก็คือตรวจสอบสำรวจตัวเอง หาข้อบกพร่องหาความผิด ของตัวเองตรวจสอบว่าเราบกพร่องเรื่องอะไรเราผิดเรื่องอะไรแล้วก็ แก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องข้อผิดพลาดของเราและเขาได้ประกอบการงานที่จะยังประโยชน์หลังจากที่เสียชีวิตนี่คือท่านนบีได้ให้คำนิยามของคนที่ฉลาดฉะนั้นคนเราจะมีตำแหน่ง จะมีวุฒิการศึกษา ที่สูงมากเพียงใดแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักสำรวจตรวจสอบหาข้อบกพร่องของตัวเองก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่ฉลาด และอีกประการคือถ้าเขา ทำงานแต่ละวันเนี่ย ตั้งแต่เช้าจนเข้านอนไม่ได้มีการงานที่ยังประโยชน์ให้เขา หลังจากเขาเสียชีวิตไปเนี่ยถือว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเช่นเดียวกัน ต่อมาเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ได้กล่าวว่า ฟะอินนันญะฮีมะฮิยันมะอวา ดังนั้นเมื่อคนเราใช้ชีวิตเช่นนี้เราก็ได้กล่าวว่าดังนั้นนรกหรือเปลวไฟคือที่พำนักของเขา นี่คือเราะห์มัตนี่คือความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหนึ่งที่ ได้บอกว่าใครทำอย่างไร พฤติกรรมแบบไหนและจะไปอยู่ที่ใดฉะนั้นเมื่อเราเห็นลักษณะ ที่เราบอกว่าใครมาใช้ชีวิต ในโลกนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้และสุดท้ายเขาจะได้ อยู่ณที่ใดต่อมาเราก็ได้กล่าวถึงบุคคลอีกประเภทเราได้กล่าวว่าวะอัมมามันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิวะนะฮันนัฟซะอานิลฮาวา และสำหรับผู้ที่หวาดกลัวต่อการยืนเบื้องหน้าพระเจ้าของเขา และได้หน่วงเหนี่ยวจิตใจจากกิเลสต่ำ คนอีกประเภทประเภทหนึ่งก็คือคนที่กลัว วันที่เขาต้องฟื้นคืนชีพไปอยู่เบื้องหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลัวการสอบสวนกลัว การตรวจสอบจากพระองค์เนี่ยเขาก็ได้หักห้ามจิตใจของเขาเนี่ย ไม่ให้ไปกระทำสิ่งที่เป็นกิเลสสิ่งที่เป็นอารมณ์ใฝ่ต่ำ ฉะนั้น การ หักห้ามความชั่วของคนแต่ละคนจะทำได้เนี่ยมันเกี่ยวโยงกับการที่เรากลัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลัวผลลัพธ์ที่เราจะได้รับการสอบสวนจากพระองค์หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป จากอายะนี้ก็ทำให้เห็นว่าการที่คนเราทำชั่ว ได้ สารพัดไม่คิดก็เนื่องจากว่าจิตใจของเขาเนี่ยไม่เชื่อมโยงไม่ได้ผูกอยู่กับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สัมพันธ์และไม่ได้คิดว่าผลของความชั่วที่เขาทำเนี่ย จะส่งผลให้กับเขาในส่วนใดบ้างนี่ คนที่มีลักษณะเช่นนี้ก็คือคนที่กลัวอัลลอฮ์แล้วก็หักห้ามความชั่ว หักห้ามอารมณ์ของตัวเองเนี่ยไม่ให้ละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พระองค์ก็จะบอกฟะอินนันญันนะตะฮิยันมะอวาดังนั้นสวนสวรรค์ก็จะเป็นที่พำนักของเขา ฉะนั้นเราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเราอย่าเป็นคนที่ขาดทุนหมายถึงว่า อยู่ในโลกนี้ก็เหนื่อยกับการดำเนินชีวิตเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยสารพัด แต่ว่า เราไม่ได้เตรียมตัวเองที่ทำการงาน ในที่ในโลกหน้าสรุปว่า เราอยู่โลกดุนยาเราก็เหนื่อยไปอาคีเราะห์เราก็ยิ่งเหนื่อยเพราะเราไม่ได้เตรียมเสบียงใดๆที่เกี่ยวข้องกับโลกหน้า ไม่ได้ปฏิบัติอามานการงานที่ดีใดๆ ที่จะ ทำให้ก่อเกิดประโยชน์หลังจากเสียชีวิตไป ต่อมาแล้วก็ได้กล่าวอีกอายะหนึ่งยัสอาลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮา พวกเขาจะถามถึงเจ้าถึงวันอวสานหมายถึงว่าถามถึงวันกิยามะห์ว่า มันจะเกิดเมื่อไหร่ อัลเลาะห์ก็ได้กล่าวฟีมาอันตะมิงซิกราด้วยเหตุอันใดเล่าที่ เจ้า จึงชอบกล่าวถึงมันนัก ก็คือจะมีคนกลุ่มหนึ่ง ชอบถามท่านนบีก็คือว่า ในเชิงของการเย้ยหยัน หมายถึงผู้ปฏิเสธ ในการเย้ยหยันว่าเออ ท่านนบีพูดถึงถึงวันกิยามะห์เนี่ยก็มีคนบอกว่าเออแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างไร อัลเลาะห์ก็บอกด้วยเหตุอันใดเล่าที่พวกเจ้าเนี่ยชอบถามถึงมันนัก อิลาร็อบบิกะมุนตะฮาฮายังพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นคือวาระสุดท้ายของมัน อินนามาอันตะอินนามาอันตะมุนซิรุมัยยักชาความจริงเจ้าเป็นผู้ตักเตือนแก่คนที่หวาดกลัววันกิยามะห์เท่านั้น กะอันนะฮุมเยามะยะเรานะฮาลัมยันบะซูอิลลาอาชียะตันเอาดุฮาฮา วันที่พวกเขาจะเห็นมันวันกิยามะห์ประหนึ่งว่าพวกเขามิได้พำนักในโลกนี้ เว้นแต่เพียงชั่วครู่ชั่วยามชั่วครู่หนึ่งของยามเย็นหรือยามเช้าของมันเท่านั้น ซึ่งอัลเลาะห์บอกว่าคนที่รีบเร่งที่จะ ถามถึงวันกิยามะห์ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่ากังวลไปเลยหมายถึงว่าไปถึงวันกิยามะห์จริงๆเนี่ยเมื่อคนประสบพบเจอในวันกิยามะห์เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าดุนยาที่เขาคิดว่ายาวนานที่เขาอยู่เนี่ย มันเปรียบเสมือนเวลาครู่หนึ่งของตอนเช้าที่คนคนเราได้ประสบหรือว่าเวลาช่วงหนึ่งของ ตอนเย็นก็ ความยาวนานของวันกิยามะห์นี่มีระยะเวลายาวนานถึง ห้าหมื่น ปีหนึ่งวันของวันกิยามะห์เนี่ย ห้าหมื่น ปีของโลกดุนยาให้เราคิดดูก็แล้วกันว่าการใช้ชีวิตใน วันกิยามะห์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและแสนทรมาน สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมตัวคนที่ไม่ได้ประกอบอามานการงานที่ดีที่เตรียมที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็สำหรับในตัฟซีรซูเราะห์อันนาซิอ๊าตในวันนี้ก็คงจะ พบปะ กับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮ์ใน วันต่อๆไปเราก็คงจะได้มาทำความเข้าใจกับอัลกุรอาน เอาก็คิดจากอัลกุรอาน แล้วก็ได้นำสิ่งที่เรารับรู้ไปใช้ไปปฏิบัติในชีวิตจริงสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์